สุดต๊าดส่องซุปตาร์จัดเต็มแฟชั่นเทศกาลวันคริสต์มาส หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งก็ขอจัดแฟชั่นสวยหล่อแบบจัดเต็มจัดแน่น สุดตาตามสไตล์ใครสไตล์มัน สร้างสีสันให้กับวงการ ในเทศกาลส่งท้ายปีวันคริสต์มาส งานนี้เหล่าคนบันเทิงก็ไม่น้อยหน้าตบเท้าจัดแฟชั่นสีสดใส กันแบบรัวๆ อย่างสาวเบลล่าลานีแม้ตัวจะอยู่ไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์ แต่ก็ขอสวยออร่ากับชุดขนมิงสีชมพูสดใส ท่ามกลางหิมะและบรรยากาศที่เป็นใจ ฟากของสาวใหม่ดาวิกาคงคอนเซปต์สวยหุ่นสับในชุดสีแดงเปิดไหล่ถ่ายคู่กับต้นคริสต์มาสโพสท่าน่ารักทะลุเฟรมไปเลยค่ะ ด้านของนางเอกสาวคนสวยขวัญใจแฟนๆ อย่างญาญ่าอุรัสยา ก็มาในชุดเดรสสีแดงสดใสเริงร่า ที่ถ่ายรูปคู่กับต้นคริสต์มาสเห็นแล้วใจฟูอดยิ้มตามไม่ได้เลย รวมไปถึงเพื่อนสนิทอย่างสาวคิมเบอร์รี่ ที่มาในเดรสสีแดงเซ็กซี่เบาๆ จัดแต่งต้นคริสต์มาสด้วยมือตัวเอง แต่งานนี้ไม่รู้ว่าซานต้าหมากจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะอแมนดาออบดัมมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบ ที่งานนี้เจ้าตัวยกต้นคริสต์มาสไซส์มินิมาไว้บนหัว เก๋ไก๋ไม่มีใครเหมือน เข้ากับเดรสเกาะอกสีแดงโชว์เซ็กซี่เบาๆ ว้าวสุดๆ ส่วนทางด้านของสาวเกตการก้าวที่เจ้าตัวลงทุนจัดเต็มแต่งองค์ทรงเครื่อง แปลงร่างแปลงโฉมเป็นกวางเรนเดียร์สาวสุดเซ็กซี่ขยี้ใจ จนแฟนๆกระหน่ำกดไลค์กันไม่ยั้งเลยค่ะ มากันที่ครอบครัวของสาวมากกี้ราศีที่แท็กทีมกันมาทั้งครอบครัวแต่งกันแบบจัดเต็ม รวมเฉลิมฉลองในเทศกาลวันคริสต์มาส ปิดท้ายที่นักร้องลูกทุ่งสาวใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาสยาม ที่จัดเต็มชุดน่ารักน่ารักสดใส เข้ากับเทศกาลวันคริสต์มาสกันทั้งครอบครัว น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ